พี่คะพี่คะโทรศัพท์รุ่นนี้ดีหรือเปล่า และรุ่นนี้ล่ะคะ ราคาเท่าไหร่ เข้ามาพูดคุยอัปเดตข่าวสารกับพวกเราในไลน์สิคะ สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHone TV ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวโทรศัพท์มือถือ แต่ว่ามารีวิว gadget นะคะ ก็คือหูฟังนั่นเองตัวนี้เป็นหูฟังนะคะ จากทาง Jabra ในรุ่น Halo Smart ตามชื่อกล่องเลยนะคะ เปิดมาก็จะมีตึ้มไม่มีนะคะ เพราะว่าหูฟังอยู่ที่คอ <laughs> นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวเจ้าหูฟัง Halo Smart ตัวนี้นะคะ พร้อมๆกับแอมเลยดีกว่าค่ะ สำหรับของหน้าตาของหูฟังในรุ่นนี้นะคะ Jabra Halo Smart เนี่ยหน้าตาของหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เอาไว้คล้องที่คอของเรานะคะ เพื่อให้มันสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ลักษณะของการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คล้องคอเสร็จแล้วก็เสียบไปที่หูแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยตัวหูฟังเนี่ยมันจะมีแถบแม่เหล็กอยู่ด้วย เอาไว้ติดกันแบบนี้ เพื่อให้มันไม่เกะกะเวลาใช้งาน หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาแถบแม่เหล็กตรงนี้เนี่ยมาติดที่ตัวสายคล้องคอก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงส่วนที่เราเอามาคล้องคอเนี่ยตรงนี้ก็มีแถบแม่เหล็กเหมือนกัน เพื่อไม่ให้มันเกะกะหรือว่าพลุงพลังเวลาที่เราใช้งานนั่นเอง ลักษณะของการเหน็บก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถือว่าทำให้เราเนี่ยสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งตัวหูฟังเนี่ยต้องบอกว่ามีน้ำหนักที่เบามากนะคะ แค่ 38 กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากเลย ฉะนั้นในเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับบลูทูธ 4.1 นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ไกลถึง 10 เมตรเลยทีเดียว แบตเตอรี่เขาบอกว่าใช้งานได้ถึง 17 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเอามาดูไม่ได้เอามาดูหนังสิ ถ้าเกิดว่าเอามาฟังเพลงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 ชั่วโมงนั่นเอง แต่ว่าถ้า standby ไว้เฉยๆนะคะ เพื่อรอรับสายหรือว่าเอามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 17 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ตัวหูฟังนะคะ อันนี้ตัวหูฟังเป็น in-ear นั่นเอง ในกล่องนะคะก็จะมีตัวจุกหูฟังเนี่ยมาให้เลือกปรับตามขนาดของหูของเพื่อนๆนั่นเอง อย่างแอมเนี่ยก็จะใช้ขนาดเล็กหน่อยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้ชายอาจจะปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับในตัวกล่องนะคะ อันนี้ก็จะมีคู่มือ มีสายชาร์จนะคะ micro USB เพื่อนำมาชาร์จตัวหูฟังตัวนี้นะคะ แล้วก็มีจุกยางเพื่อเอาไว้เปลี่ยนนั่นเองค่ะสำหรับหูฟังรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินแบบที่แอมถืออยู่อย่างนี้นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีแดง รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มต้นที่เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงว่ามันสามารถคล้องคอไปได้แล้วนะคะ มันไม่ได้คล้องคอได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบริเวณที่เรานำมาคล้องคอเนี่ยตรงนี้จะสามารถแจ้งเตือนเราได้ด้วยการสั่นนั่นเอง อย่างเช่นมีอะไรที่แจ้งเตือนเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ มันก็จะทำการสั่นที่บริเวณของคอเราเพื่อให้เรารู้ว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามาที่ตัวเครื่องของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้ามาดูที่ด้านขวา ของตัวหูฟังนะคะ บริเวณที่นำมาคล้องคอเนี่ยตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มแล้วก็ลดเสียงอยู่นะคะ รวมทั้งมีปุ่มเปิดปิดตัวหูฟังตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ทำการ pair ร่วมกับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือเลยเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยให้กดค้างไว้ที่ 5 วินาทีนะคะ จะมีไฟติดขึ้นมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยทำการเปิดแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยทำการ pair ร่วมกับโทรศัพท์มือถือไว้แล้วเนี่ยกดค้างไว้แค่ 3 วินาทีก็พอค่ะ แล้วก็มาดูที่อีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปไมโครโฟน ถ้ากดที่ปุ่มตรงนี้เนี่ยสามารถเรียก Siri แล้วก็ Google Now ได้อีกด้วยค่ะสำหรับการเชื่อมต่อนะคะ หูฟังตัวนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองผ่านทางแอปพลิเคชัน Jabra Assist นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการโหลดแอปพลิเคชันมาให้เรียบร้อยนะคะ พอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีหูฟังอยู่หลายรุ่นด้วยกันของทาง Jabra ให้เราเลือกนะคะ เพื่อนๆก็เลือกให้ตรงกับหูฟังที่เราใช้งานนั่นเองอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็เป็น Halo Smart นะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกไปในครั้งแรกที่ยังไม่เคย pair อุปกรณ์ร่วมกับโทรศัพท์มือถือมาก่อนเลยเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนการใช้นะคะ รวมทั้งวิธีการในการ pair อุปกรณ์เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเพื่อเป็นไกด์อีกทีนึงนะคะ จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำการ pair เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถเลือกอุปกรณ์ของเราแล้วก็เข้าไปใช้งานได้ทันทีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าอุปกรณ์หูฟังเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กนะคะ บางทีเราอาจจะถอดแล้วก็วางลืมไว้ที่จุดต่างๆ อย่างเช่นเอาไปลืมวางไว้ข้างนอกนะคะ วางไว้ที่ทำงานอะไรแบบนี้เราก็หาไม่เจอนะคะ ในแอปพลิเคชัน Jabra Assist ตัวนี้เนี่ยสามารถเช็คได้ด้วยว่าอุปกรณ์หูฟังของเราเนี่ยอยู่ที่จุดไหนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยที่ทำการลืมไว้เนี่ยหาเจอได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆกันจริงๆนะคะเราก็ยังเดินหาไม่เจอเนี่ยมันยังสามารถทำให้หูฟังเนี่ยส่งสัญญาณเพื่อทำให้เรารู้ได้อีกด้วยนะคะ ว่าหูฟังของเราเนี่ยอยู่ที่จุดไหนนั่นเองสำหรับราคาของหูฟัง Jabra Halo Smart ในรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,990 บาทนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังเลยนะคะ ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามเลยมีสีสันให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือมีสีน้ำเงินกับสีแดงนั่นเอง อีกทั้งมีการจัดรูปแบบของสายได้ไม่เกะกะต่อการใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าตรงหัวเนี่ยบอกแล้วว่ามีแม่เหล็กจะเหน็บไว้แบบนี้ก็ได้เนี่ยพี่สายคล้องคอก็ได้นะคะทำให้เพื่อนๆสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะนำไปใช้ออกกำลังกายได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนักมากจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่ามันลำบากต่อการใช้งานหรือว่าหลุดง่ายนะคะ เพราะว่ามันมีตัวสายคล้องคอไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ไม่หลุดไม่ร่วงไปไหนอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าไปวางลืมไว้ไหนเนี่ยเรายังสามารถเปิดแอปพลิเคชันเพื่อตามหาหูฟังตัวนี้ได้อีกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหูฟัง Jabra Halo Smart ในรุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มี gadget ตัวไหนที่น่าสนใจอีกนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่ามีตัวไหนที่อยากให้รีวิวไหมหรือว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยแอมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ